สวัสดีค่ะ หน่อยพากินแซ่บมารอบสองเด้อเอ้ย เอ้ย เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเห็ดแหม คือหลายแท้ นี่เบิ่ง นี่ เห็ดแหม หลายเติบ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่งได้กินเด้อ 5-6 ปีแล้วบ่เคยเห็น อู้ นี่ขึ้นเต็มสับลาบอยู่ พ่อแม่พี่น้องแนมเห็นบ่ เดี๋ยวสิเคลียร์ให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นี่แม่ โอ้ย นี่ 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 ตุ่มๆ แม่ นี่ นี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่จ้า นี่ นี่ดอกตุ่มๆ เต็มเลย โอ้ยแม่ นี่ อานั่งเหยียบก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เราแนมบ่เห็น เราเหยียบเบิด นี่หลายเติบโพด นี่มาเห็นยามแลงแล้ว สิฟ้าวเอา มันสิมืด โอ้ย อู้ นี่นั่ง เห็ดตับใหญ่ นี่ อยู่ดากเรานี่ละ ถ่ายเอาดากกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ เต็มอยู่นี่เด้อ นี่ หลายโพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาไปหากันทั้งมื้อทั้งเว็นเขาบ่มีกัน อันนี้มาอยู่สวนเจ้าของค่ะ หลายเติบโพด เห็นบ่จ้า ทางในอีก เต็มอยู่จ้า นี่ โอ้ หลายโพดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง ตื่นเต้นหลาย หลายคักหลายแน่แม่ พุ้น ทั้งหลังพุ้นก็แม่น ทั้งป่าไผ่พุ้นก็แม่นจ้า หลายเติบ หลายคักหลายแน่ 5-6 ปีแล้วจ้า ปีนี้บ่เพิ่งได้เห็น เอาจนคุ้มเลยค่ะ หลาย หลายคัก หลายเติบ ส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง หลายโพด เดี๋ยวหนูเก็บก่อนเนาะ มันสิมืดสิค่ำเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายจ้า